คนดีจังหรือหรือหรือโมไปแล้วหลายรอบอ่ะ
อืมหลายรอบเหมือนกัน
ทำไมของหนูมันกินนานกว่าของพี่อ่ะ
ฮะ หนูใหญ่กว่า
คือ ไม่ใช่อะค่ะเท้าหนูไม่เน่าเหมือนบางคน
<laughs>
เออมันนานมากเลย
แทะขามันดีขึ้นขึ้นมาทีนิ้วหายนะอัง
เออแปลกเนอะมัน มันวนไปแล้วมันก็ออกมาวนไปแล้วมันก็ออกมานะ
เออ เออไม่มันมันแผะมันผลัดให้คนอื่นไง
เออมันผัดเนอะมันมันดีเนอะ
ไม่หรอก
มันชิมแล้วมันก็บอกเฮ้ยอร่อยเว้ยอันนี้มามามา
อ่า
<laughs> เดี๋ยวออกมานิ้วอ้าวนิ้วเท้าหาย
ชิมนิ้วชิโนนิ้วชิโนมาทีเฮ้ยอย่ามา
เออ
toxic toxic
อันนี้นะคะน้ำไม่ค่อยเย็นมากนะคะ ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย
ยังไม่หมดเลย
อืม
โอ้โหถ้าตัวเล็กมานี่ใส่ถ้ารู้เรื่องนี่เกี้ยวก้าวแน่เลยว่ะ
อืม อืม
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้องเอาขนมปังพันตัวแล้วจุ่มลงไปทั้งตัว
โอ้โห
<laughs> โอ้ย
อันนี้
แหม น้ำน้ำใสกว่านี้หน่อยก็ดีแล้วนะ
คงจะได้ประมาณนี้ฮะเพราะว่าเราไม่ได้คุมเรื่อง
พี่ธานไม่ได้เอาไอ้
ตะไคร่อะไรเนี่ย
พี่ธานไม่ได้เอาอะไรนะไอ้หนังทับทิมมันต้องเอาแบบรองผ่านหนังทับทิมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
อือหือ
ค่าตะค่าตะไคร่อะ
อืม อายช่างมัน